ไม้ละยี่สิบบาทแซ่บค่ะ เอาแบบไหนคะน้องเฟอร์แบบไหน
วุ้นเส้น
เอาไม้นี้ดีกว่ามันไม่ค่อยดำขอบคุณค่ะยัง
มันเหมือน
ฮะ
มันมีกระเทียมด้วยหรือเปล่า
พัดลมเป่าน้องเฟอร์พัดลมเป่าแม่รถน่ะหมุนไปอีกหน่อยนึงมาค่ะ กินกับข้าวเหนียวพร้อมเด้พี่น้อง มาเด้อค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน กินลาบกินก้อยอะไรเนาะกินตำบักหุ่งหลายคนขอมาหลายมื้อละโอ้แม่รถลืมเอาจานมา มาค่ะ อืม อร่อย เป็นตาแซ่บ
ยัง
แซ่บค่ะ มาเด้อค่ะ คุณซาลาเปา
เอาไว้ไหนเราจะไปเอานมอ่ะ
หืมเอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้
ไม่เจอพริกไหม
อือฮึ
เจอพริกเหรอ
ไม่เป็นไร กินกับอันน้ำจิ้มไก่เข้ากันเด้อค่ะ ไส้กรอกอีสานอืมฟังมากชิปใหม่พี่ขี้หนู
ไปเอาเก้าอี้มานั่งดีกว่า
ได้ค่ะแตงอืม
ตอนแรกเกิดจะว่าไม่เข้านะตอนแรกเกิดจะว่าไม่เข้านะคะ
ตอนสองเลยเข้าใช่ไหมคะแม่ขวัญก็ดูอยู่นั่นน่ะ แต่ว่าอ้วนหลับแล้วอ้วนเข้าตัวหลับได้ยังคะถามแม่ขวัญดิอืมอืม
อันนั้น
เมนูหย่อนไว้
อันนั้น
กินเขากับอันไส้กรอก
อันนั้นมันหวานไหม
มันก็หวานนิดนึงนะมันจิ้มไก่
ตอนนั้นผมเคยกินไส้กรอกอีสานจิ้มน้ำจิ้มเห็ดเลยนะ
อืม อือฮึ
เหมือนเป็นแบบเนื้อหรือเปล่าตอนนั้นหนูจิ้มอันนี้หรือเปล่า
อือฮึ
ตอนนั้นหนูจิ้มอันนั้นเหรอคะ
มันเต็มปากไม่รสพูดไม่ได้